ความหน้าดอก
คว่ำหน้าดอกลงเพื่อที่จะเอามีดลงตรงนี้ให้ได้
อืม
ต้องการรูกว้างแค่ไหนเราก็กะเอา กะรูขนาดก่อนรูมันน่าจะอยู่ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้เอียงมีด
วางเอียงเนี่ย
จน จะเฉียงมีดออก
อืม
คมมีดไปทางซ้ายเราทำข้างซ้าย ปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆหมุน ดึงมีดออก ระหว่างโค้ง โค้งลงงัดไปมีดพี่อย่าไปจิ้มมีดแล้ว งัดเลยนะปลายมีดหักเด้อ มาปุ๊บค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับช่วงนี้ถอนมีดออกนิดนึงแล้วค่อยๆกดด้ามมีดลง แล้วก็ค่อยๆกดลง ให้มันทะลุออกไป ตรงนี้ก็จะหลุดออกมาพออีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ ก็อยู่ตรงนี้ ของตรงนี้เป็นได้ทรงย่างค่ะดูทรงเขาเห็นปะ
แหลม
มันแหลมไปนิดนึงพี่อยากให้มันดู
ท้ายมัน
มนๆนิดนึง ตรงนี้เหรอ ตรงนี้อยากจะให้มันดูอันนี้ก็พยายามหาหามุมแหย่ปลายมีดให้ได้ พอเสร็จแล้ว คล้ายเมื่อกี้ยัง <laughs> คล้ายเมื่อกี้ยัง
ท้าย ท้าย